สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาชมการเปิดราคาพ่อพันธุ์ของเรานะครับ ผู้ใดสนใจเชิญรับชมรับฟังได้นะครับ เจ้าเด่นดังเนาะ
เจ้าเด่นดังครับ ตอนนี้อายุ 3 ปีนะครับ 3 ปีเต็ม ความสูงอยู่ที่ 168 เซนนะครับ
168
ส่วนเจ้าเด่นดังนะครับ เป็นลูกของสักทองนะครับ สักทองนี่เป็นลูกของกระทิงผู้นะครับ
กระทิงผู้
แม่ไม้ทองของเสี่ยเบิร์ด ส.มีสุวรรณนะครับ
บอกง่ายๆก็สายเงินแม่นบ่
ครับ
บวกกับสายใหญ่ห้างนาเนาะ
แม่นครับ
ครับผม
คือใหญ่ห้างนาบวกกับเงินอุทัยนะครับ เป็นเลือดอุทัยร้อยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรายศ ยศ
ครับผม สายใหญ่ห้างนานะครับ บวกกับสายเงินอุทัยเนาะนะครับ
ใหญ่ห้างนาครับ
เพิ่นสูงเท่าใดแล้วครับตอนนี้ครับ
168 เซนครับ
168 นะครับ ใหญ่คักนะครับ พี่น้องครับ เบิ่งนะครับ ใหญ่อีหลีนะครับ ใหญ่ๆ หนาๆ อ่างๆ นะครับ หางกะล่ามใช้ได้นะครับ ลำโตดีนะครับ ขวัญกะดีนะครับ แล้วกะลักษณะเด่นนะครับ คือตะโหนกหน้าเขานะครับ ลำขาท้องอ่างมีความสมบูรณ์นะครับ ก็คืออีกอย่างคือเพิ่นนิสัยดี เพิ่นฮู้นะครับ กินเก่งพร้อมนะครับ เบิ่งจากที่ชมการเดินไปเดินมาแล้วก็การกินอาหารของเพิ่นกินบ่หินะครับ ควายตัวนี้นะครับ พี่น้องผู้ใดสนใจจะเอาไปเฮ็ดพันธุ์นะครับ สนใจนะครับ เจ้าอิหยังก็พอ
เจ้าเด่นดังครับ
เจ้าเด่นดังนะครับ เคยเห็นกันแต่น้อยๆนะครับ ตอนนี้บ่เห็นกันปีหนึ่ง โอ้ ใหญ่คักนะครับ เจ้าเด่นดังนะครับ
ติด 1 ใน 5 ทุกสนามครับที่เขา
1 ใน 5 นะครับ เดินสายนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ เพื่อจะไปเฮ็ดสายประกวด หรือไปคุมฝูงนะครับ หรือจะเอาไปพัฒนาพันธุ์ต่อนะครับ ก็ลองมาสอบถามได้นะครับ พ่อขอฟังคะแนนแหน่นะครับ จักคะแนนเปิดไว้
เปิดไว้ที่โลนึงครับ
เปิดไว้ 1 กิโลนะครับ ก็คือ
ต่อรองได้ครับ
1 ล้านบาทนะครับ ก็ต่อรองได้นะครับ พี่น้องผู้ใดสนใจนะครับ ต่อรองได้หมดมื้อนะครับ ผู้ใดสนใจจะเอาไปเฮ็ดพันธุ์นะครับ คือมันเป็นควายดีมีตระกูลนะครับ คือของแท้ใหญ่หนาลึกนะครับ แล้วก็ตะโหนกนะครับ หน้าเขานะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ บักพร้าวใหญ่นะครับ ลักษณะ อีกข้อหนึ่งก็คือความเชื่องนะครับ ถ้าเข้าสนามประกวดนะครับ ก็คือคะแนนความเชื่องมีแน่นอนนะครับผม สำหรับเบิ่งคอนะครับ เบิ่งคอ เบิ่งหลัง สุดยอดนะครับ หน้าตาหน้าเขานะครับ พี่น้องผู้ใดสนใจนะครับ เพิ่นเปิดไว้กิโลหนึ่งนะครับ ขอเบอร์โทรนะครับพ่อ
063
063
776
776
3678 ครับ
3678 อีกเทื่อหนึ่งครับ
063 776 3678 ครับ
พิกัดครับผม
อยู่บ้านเลขที่ 79 หมู่ 12 บ้านหนองลุ่มพุก ตำบลเพ็ญ อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีครับ
อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีนะครับ
ครับผม
เพื่อพี่น้องผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งมาชม หรือบ่นั่นก็โทรมาหาเพิ่น หรือนั่นก็แอดไลน์กันนะครับ เพื่อจะโทรเบิ่งระบบเปิดกล้องนะครับ แล้วก็เพื่อพูดคุยต่อรองได้หมดมื้อเนาะพ่อเนาะ
ครับ นะครับ ต่อได้เบิดมื้อ
ถ้าพี่น้องผู้ใดสนใจจะเอาไปต่อยอด หรือเอาไปทำพันธุ์ หรือนักประกวดเดินสาย ก็สามารถเอาไปปั้นได้นะครับผม สำหรับหมู่เฮาก็มีเพียงแค่นี้นะครับ จั่งใดก็สิถิ่มเบอร์โทรไว้ข้างล่างนะครับ เพื่อผู้ใดสนใจไปต่อยอดนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้นำด้วยนะครับผม สวัสดีครับ